นี่คือแม็กเปล่าปืนไม่มีลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ กระสุนนี่คือกระสุนจริง นี่ครับหนึ่ง สถานการณ์จริงครับสอง สาม ห่างมาประมาณสี่ปีไม่เคยได้ใช้แล้วก็เกาะให้มันเข้า อันแรกก็คือใส่ ขึ้นสไลด์อันนี้พร้อมนะครับก็เหมือนที่บอกนี่คือ safe นี่คือ safe ของกล็อกสิบเก้า สถานการณ์จริงผมจะเข้าไปหาที่เป้าเป้าหนึ่งกับเป้าสอง วิธีการยิงคือผมจะไม่ยิงให้ล้ม คือจะซ้ำเลยเราต้องเข้าใจสถานการณ์จริงๆว่า จะไม่ร้อยก็ล้มก่อนถึงจะ ยิงซ้ำเพราะฉะนั้นสี่เม็ดที่ผมใส่เมื่อกี้ผมจะยิงสองเป้าเพราะเราสองเม็ดเพื่อซ้ำนะครับวิธีการก็คือสถานการณ์จริงผมจะเหน็บแบบไม่มี นี่คือลูกขึ้นลำนะครับพร้อม สมมติว่าเรามีปัญหาอยู่แบบนี้ คุยกันอยู่ สองหนึ่งผมคนเดียวมีสองคน วิธีการก็คือพยายามต่อยแล้วก็ตั้งสติได้แล้วก็ยิงดึงให้เร็วนะครับ เอานะครับ ผลักต่อยยิง นี่คือแบบนี้ เพื่อเอาชีวิตรอดจะไม่ยิงเป้าละนัด เพราะว่า เราหวังผล นี่ครับ เตรียมปืน ครับนี่ครับก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ